เรียนท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรวาททองบุ คณบดีคณะครุศาสตร์ ในนามของคณะผู้ดำเนินการประชุมสัมมนา ครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนเครือข่ายร่วมพัฒนาวิชาชีพครู ให้ขอขอบพระคุณท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ กับผมขออนุญาตรายงานความเป็นมาในการ ประชุมสัมมนาในครั้งนี้ ดังนี้ ตามที่ พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ครับ ครู ควบคุม โดยมี เป็นสภาวิชาชีพ มีหน้าที่กำหนดมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ กำกับดูแลการปฏิบัติตามมาตรวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชา และครุสภา ได้มีการออกข้อบังคับว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพฉบับใหม่ เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมทั้งมีการประกาศเรื่องการรับรองปริญญาและประกาศนียบัตรเพื่อขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพขึ้นใหม่และประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ส่งผลให้ มหาวิทยาลัยจะต้องพัฒนากระบวนการผลิตให้มีความเข้มข้นขึ้น กอบกับนโยบายของมหาวิทยาลัยที่จะยกระดับคุณภาพมาตรฐานการผลิตครูให้เป็นลำดับต้นๆของประเทศรวมทั้งคณะครุศาสตร์ได้กำหนดวิสัยทัศน์ที่จะให้ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นต้นแบบของการปฏิรูปการผลิตครูของประเทศ คณะครุศาสตร์ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการผลิต ได้ดำเนินการปฏิรูปการผลิตครูในทุกด้านอย่างยิ่งยวดตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา และจะดำเนินการต่อไปในปีต่อๆไป เช่นการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยได้มาตรฐานใหม่ มีการปรับปรุงระบบการคัดเลือกผู้เรียน มีการพัฒนาคณาจารย์ทุกรูปแบบ มีการปฏิรูปการเรียนรู้ และจะมีการนำระบบหอพัก กินนอนในการบ่มเพาะคุณลักษณะความเป็นครู มีการพัฒนาระบบประเมินผลและประกันคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้มีการพัฒนาระบบการฝึกปฏิบัติการสอน โดยมีการคัดเลือกโรงเรียนเครือข่ายร่วมพัฒนาวิชาชีพครู คัดเลือกครูพี่เลี้ยง และจะมีการพัฒนาทั้งโรงเรียนและครูพี่เลี้ยงอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องตลอดไป และจะใช้เริ่มใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ และเพื่อ ให้การปฏิรูปการผลิตโดยเฉพาะระบบฝึกปฏิบัติการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ จึงได้จัดให้มีอบรมเชิงปฏิบัติการขึ้นในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ส่งเสริมให้ ครูพี่เลี้ยงได้เกิดการสร้างเครือข่าย ระหว่างโรงเรียน รวมทั้งความเข้าใจอันดีและเป็นเครือข่ายกับมหาวิทยาลัย และให้ครูพี่เลี้ยงได้เข้าใจบทบาทหน้าที่ ในการพัฒนา นักศึกษาให้เป็นครูที่จะก้าวสู่การศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้การปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่าย ให้สอดประสาน ประสบกับความราบรื่นเรียบร้อย ภายใต้ความเสมอภาค และเพื่อให้เกิดการแสวงหาวิธีการทำงาน ที่จะให้การทำงาน สอดรับกัน และเกิดความก้าวหน้าของการปฏิบัติหน้าที่ของทุกฝ่าย กิจกรรมวันนี้ประกอบไปด้วย การบรรยาย การ อภิปราย การตอบข้อซักถามและปฏิบัติกิจกรรมในกลุ่ม การดำเนินการครั้งนี้ได้รับความร่วมมือด้วยดี จากโรงเรียนเครือข่าย ในสังกัดสำนักงานการ สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษา และโรงเรียนในสังกัดเอกชน จากจังหวัด มหาสารคาม และวันนี้ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากมหาวิทยาลัยจากคณะจากเขตพื้นที่ ในการให้การสนับสนุนและเป็นวิทยากร และได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากคุณครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนเครือข่าย สมควรที่ท่านประธานจะให้การขอบคุณ ในบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคล ผมใกล้ขอเรียนท่านเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดการอบรม และบรรยายพิเศษตามที่เห็นสมควรขอบคุณครับ
คณาจารย์ คุณครูพี่เลี้ยงจาก โรงเรียนร่วมพัฒนาวิชาชีพครู ที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอต้อนรับ คุณครูพี่เลี้ยงในโรงเรียน ร่วมพัฒนาวิชาชีพครูทุกท่านที่กรุณา เสียสละเวลา แม้ว่าจะเป็นช่วงที่ปิดภาคการศึกษาท่านทำงานมาอย่างเต็มที่ ตลอดมาตลอดปีการศึกษา เป็นช่วงที่ท่านจะได้พักนะครับแต่พวกเราก็ได้มาร่วม ในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในครั้งนี้ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งใน วงการศึกษาของชาติ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับ น้องๆที่ จะไป ร่วมปฏิบัติการสอนกับท่านได้มาพบปะกัน เป็นประโยชน์ที่ท่านจะมา เรียนรู้ แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของชาติ ซึ่ง พวกเราทุกคนจะต้องผนึกกำลังกัน และท่านเป็นบุคคลที่ สำคัญมากนะครับ ผมสมัยเรียนหนังสือนี่ผมจำ คำกล่าวของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาโรจน์บัวศรี ซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านวิชาชีพครู เป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้วิชาชีพครูเรา ได้มีการศึกษาถึงระดับปริญญานะครับท่าน ได้มีการประชุม นิสิตนักศึกษาต่อเนื่องตลอดเวลาและในครั้งสำคัญที่เกี่ยวกับการออกไป ฝึกประสบการณ์วิชาชีพแล้วก็ในการปัจฉิมนิเทศเนี่ยท่านก็ฝากเอาไว้ว่าเมื่อพวกเราไปเป็น คุณครูครูบาอาจารย์แล้วอย่าลืมนะครับว่าให้ช่วยกัน ดูแล น้องๆรุ่นน้องที่เป็น นักศึกษา ฝึกสอนหรือฝึกประสบการณ์นะที่ไปปฏิบัติการสอนด้วยจะ ได้ช่วยกันสร้างคุณครูรุ่นใหม่นะครับให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นเพราะน้องๆทั้งหลายนั้นได้เรียนแต่หลักการทฤษฎีปฏิบัติการบ้างเล็กน้อยนะครับในมหาวิทยาลัย เมื่อไปสู่สถานที่จริง ในโรงเรียนต่างๆนั้นท่านก็ขอให้ นิสิตซึ่งจะไปเป็นครูบาอาจารย์เป็นครูประจำการนั้นได้ช่วยกันดูแลรุ่นน้องนะครับซึ่งท่านถือว่าเป็นคนที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งแล้วผมก็จดจำคำนี้มานะครับ เมื่อมาเป็นอาจารย์ที่นี่ก็มีน้องๆจาก วิทยาลัยวิชาการศึกษาหรือวสมหาสารคามนี่นะครับตอนนั้นก็มาฝึกสอนที่นี่แล้วผมก็ได้ออกไปนิเทศนักศึกษาด้วยก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับตลอดเวลา ผมมาอยู่นี่เกือบห้าสิบปีนะครับสี่สิบกว่าปีก็ได้คลุกคลีในเรื่องนี้แล้วก็ขอชื่นชมกับท่านทั้งหลายนะครับซึ่งเป็นคุณครูพี่เลี้ยงที่ดูแล นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพของมหาวิทยาลัยก็ในโอกาสที่ดีมากในวันนี้ที่ท่านทั้งหลายได้เข้ามาร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยดูแลนักศึกษาของเราเขาจะเก่งไม่ได้ครับถ้าเขาไม่มีประสบการณ์ในการฝึกปฏิบัติการสอนซึ่งจะเห็นได้ว่าเราเข้มข้นนะครับการฝึก ประสบการณ์หรือสมัยใหม่บอกว่าปฏิบัติการสอนนี่ตอนนี้ใช้เวลาเป็นเวลา หนึ่งปีนะครับถือว่าเข้มข้นมากหลักสูตรครูสี่ปีก็ไม่พอนะครับบอกว่าจะต้องเข้มในเรื่องของการปฏิบัติการสอนในโรงเรียนก่อนที่จะออกไปเป็นครูก็เป็นการยกมาตรฐานวิชาชีพครูของเราให้สูงขึ้นสมกับที่เป็นวิชาชีพชั้นสูงนะครับครับท่านทั้งหลายนั้นมีประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาและในครั้งนี้ท่านก็มาร่วม เรียนรู้กับมหาวิทยาลัยด้วยนะครับทางครูบาอาจารย์ของเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วครับไม่มีใครเก่งกว่ากัน ในโลกยุคใหม่นี่เราถือว่าเป้าหมายที่สำคัญโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้พูดไว้ชัดเจนมากเป็นโลกแห่งคุณภาพ ทุกคนก็จะต้องทำงานทำอะไรนั้นจะต้องทำให้ดีที่สุดนะครับทำสิ่งใดนั้นต้องทำให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดก็คือทำให้มีคุณภาพนะครับในส่วนนี้ ครับต้องขอบคุณท่านทั้งหลายที่มาร่วมกันในครั้งนี้นะครับจากที่ท่านคณบดีได้เรียนให้ทราบนั้นก็เป็นความจำเป็นนะครับของ คุณครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนต่างๆในโรงเรียนร่วมพัฒนาวิชาชีพครูของเรานะครับจะต้องตระหนักและเห็นความสำคัญในการปฏิรูปการเรียนรู้ในแนวทางการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้เป็นครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนร่วมพัฒนาวิชาชีพครูนะครับที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการแนวคิดขอบข่ายแนวทางและกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะ ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาการสื่อสารการคำนวณทักษะกระบวนการคิดในแบบต่างๆการใช้เทคโนโลยีนะครับรวมทั้งคุณครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนร่วมพัฒนาก็จะได้นำความรู้ที่ท่านมีอยู่แล้วและความรู้ที่ได้จากการมาร่วมกัน ฝึกอบรมในครั้งนี้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองและก็พัฒนาเพื่อนร่วมงานพัฒนาผู้เรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะได้พบกับ น้องๆซึ่งจะเป็นนักศึกษาฝึกสอนที่ท่านจะต้องดูแลในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะครับก็จะได้ ร่วมกันที่จะไป ดำเนินการที่โรงเรียนของท่านต่อไปนะครับก็ ผมเรียนให้ทราบว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้บริหารก็ได้เข้ามาร่วมทำบันทึก ความตกลงความร่วมมือทางวิชาการกันแล้วนะครับ ใน สมัยใหม่นะครับในอนาคตต่อไปนี้โรงเรียนกับมหาวิทยาลัยนั้นจะต้องเป็นคู่คิดกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษามหาวิทยาลัยโดยคณาจารย์ก็จะต้องค้นคว้าวิจัยองค์ความรู้ใหม่ๆต้องลง ไปสู่พื้นที่ในการศึกษาวิจัยร่วมกับท่านทั้งหลายนะครับนั้นมหาวิทยาลัยนั้นเราก็มีนโยบายให้คณาจารย์ทุกคณะนะครับ ได้มาร่วมกัน พัฒนาวิชาชีพครูไม่ใช่เฉพาะคณะครุศาสตร์นะครับทุกคณะ ที่มาช่วยกันเรามี คณะกรรมการครุศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับในที่ประชุมนั้นก็มีอธิการก็ให้ความสำคัญนะครับก็มาเป็นประธานในเรื่องนี้แล้วก็มีคณบดีคณะต่างๆนะครับทุกคณะของมหาวิทยาลัยนั้นมาร่วมเป็นกรรมการนะครับเพราะพวกเราก็คงตระหนักดีว่าในการพัฒนาวิชาชีพครูนั้น นอกจากศาสตร์และศิลป์ทางด้านการสอนแล้วความรู้ทางด้านเนื้อหาสาระ นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญฉะนั้นจะต้องเข้มไปทั้งสองอย่าง นะครับ ในสถาบันผลิตครูของเราเนี่ยนะครับเราก็มีความเข้มข้นในเรื่องของศาสตร์และศิลป์ทางด้านการสอน และทางด้านเนื้อหาโดยคณะต่างๆนะครับที่ดูแลวิชาการของแต่ละคณะนะครับจะได้มาเสริมกันไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับรวมทั้งทางด้าน วิทยาลัยกฎหมายและการปกครองนะครับทางด้านการเกษตรทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแม้กระทั่งการบริหารจัดการสมัยใหม่ซึ่ง วิชาการทั้งหลายเนื้อหาสาระทั้งหลายนั้นก็อยู่ในหลักสูตรนะครับซึ่งพวกเราก็กำลังพัฒนากันโรงเรียนต่างๆก็กำลังพัฒนากันความจริงความรู้และทฤษฎีต่างๆที่เราได้เรียนรู้ไปจากมหาวิทยาลัยนะครับจากการที่เราเข้าฝึกอบรมต่างๆนั้นก็อยู่ในตัวพวกเราแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะนำความรู้นั้นไปสู่การปฏิบัติก็คือทำวิจัยซึ่งอันนี้มันก็จะไปโยงกับความก้าวหน้าของท่านด้วยนะครับก็ขอเรียนว่าทางมหาวิทยาลัยนั้นก็ ส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายนะครับพร้อมที่จะให้คำปรึกษานะครับเสมอคณาจารย์ของเราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาทางด้านวิชาการให้กับท่านนะครับผมเรียน ลูกศิษย์ที่สำเร็จการศึกษาจากที่นี่แล้วรวมทั้งคุณครูทั้งหลายนะครับท่านถือว่าเข้ามามีส่วนร่วมของเราแล้วนะครับในการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยแห่งนี้ประกันคุณภาพตลอดชีวิตหมายความว่าเราเป็นคู่คิดเป็นที่ปรึกษากันได้ตลอดเวลานะครับนั้นคิดอะไรไม่ออกถ้ามีปัญหาขัดข้องอย่างไรก็เข้ามาที่มหาวิทยาลัยนะครับก็ยินดีนะครับแล้วก็ก็ส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจด้วยนะครับ จัดสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายรถราม้าใช้นี่ก็พร้อมนะครับพร้อม ที่จะสนับสนุนคณาจารย์ของเราพร้อมที่จะสนับสนุนพวกเราพวกเราถ้าจะจัดประชุมทางวิชาการ จะเชิญวิทยากรจะใช้สถานที่อะไรต่างๆนะครับก็ขอให้ถือว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนของท่านนะครับเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานของท่านมาใช้บริการได้เลยนะครับพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกเราเพื่อพวกเราจะได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเข้มข้น นะครับแล้วก็เกิดความก้าวหน้า มีงานวิจัยมีผลงานได้เลื่อนวิทยาฐานะไปสู่ชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญแล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษนะครับในส่วนนี้มหาวิทยาลัยก็สนับสนุนทุกท่านนะครับ เเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับช่วยกันนะครับพัฒนาวิชาชีพครูของเราตอนนี้บ้านเมืองเราลำบากนะครับ ทางข้างหน้าก็ไม่ค่อยชัดเจนนักแต่อย่างไรก็ตามถ้า เราทำเรื่องการศึกษาของเราให้ดีนะครับดูแลเด็กของเราให้ดีนะครับ เสริมเพื่อที่จะให้เขามีพลังปัญญานะครับโลกยุคใหม่นี่เป็นโลก ยุคพลังปัญญานะครับเอาชนะกันด้วยปัญญาปัญญาเกิดจากอะไรปัญญาก็เกิดจากการเรียนรู้เกิดจากความรู้แล้วก็การนำไปปรับประยุกต์ใช้ บวกกับความคิดสร้างสรรค์นะครับก็จะทำให้เกิดพลังปัญญาท่านทั้งหลายในห้องประชุมแห่งนี้เป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งพลังปัญญาของแผ่นดินแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของชาตินะครับผมมั่นใจใน คุณครูพี่เลี้ยงทุกท่านนะครับที่ได้กรุณามาประชุมกันในครั้งนี้ผมเชื่อมั่นในคณาจารย์ที่จะได้ร่วมมือกันนะครับที่จะดูแลนักศึกษาดูแลการศึกษาของชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับก็มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับก็ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับบัดนี้ก็คงจะได้เวลาที่สมควรและเหมาะสมแล้วนะครับผมขอเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเทคนิคและทักษะการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับคุณครูพี่เลี้ยงโรงเรียนร่วมพัฒนาวิชาชีพครูณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ